วันนี้อากาศดีนะคะ ที่พิจิตรฝนตกนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสทำคลิป รวบรวมไม้สะสมมาให้ดูนะคะ ว่าไม้สะสมของเรานะคะ ที่เรารวบรวมไว้บางครั้งเราก็ไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่าเราเก็บไว้เพราะความรักความชอบของเราเก็บไว้ทำพันธุ์เก็บไว้ให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆศึกษานั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พามาดูนะคะว่ามีสายพันธุ์ไหนกันบ้างนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นลิ้นมังกรที่เราเลี้ยงไว้นั่นเองนะคะ บางครั้งก็เป็นไม้เขียวนะคะ เราไม่ได้สะสมเฉพาะไม้ด่างนะคะ เพราะว่าไม้เขียวนั้นก็เราเอาไว้ศึกษาเอาไว้เทียบฟอร์ม เทียบทรงดูนะคะว่าฟอร์มเป็นแบบไหนบางครั้งเห็นแต่ตัวด่างนะคะ พอมาเห็นตัวเขียวก็จำไม่ได้นะคะ ว่าอ้าวเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีต้นไหนบ้างแล้วเพื่อนๆรู้จักกันครบหรือเปล่านั่นเองนะคะ เริ่มด้วยต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นพาโกด้านะคะ พาโกด้าต้นนี้ก็ได้ทำการยกยอดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าฟอร์มไม่สวย พาโกด้าก็เป็นลูกไม้ของอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ ต้นนี้ก็เป็นมาก้านะคะ หลายคนก็รู้จักกันแล้วนะคะ อันเล็กๆนี่นะคะ ในกระถาง4นิ้วนะคะ ตัวนี้ กระถางน่าจะเป็น3นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นคอโดวานะคะ ซึ่งเป็นตัวแคระนะคะ ตัวแคระมากๆเลย ตัวนี้ปกติแล้วคอโดวาเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้ก็ แคระเกิดมาไม่สมบูรณ์นะคะ ไม่รู้ว่าเลี้ยงไปจะโตหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นคอปเปอร์โทนนะคะสำริดนั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเพลิงสะบัดที่เราได้ทำการยกยอดนะคะ นี่กำลังให้หน่อ 1หน่อนะคะ 2หน่อด่างด้วยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ก็เป็นเพลิงสะบัดเช่นเดียวกันนะคะ เพลิงสะบัดนี่ก็ ผ่านมรสุมมาเยอะเลยนะคะ 2-3 กระถางนี้นะคะ ให้หน่อดกเลย ส่วนต้นใหญ่ๆก็มีเหมือนกันนะคะ ที่เรายกยอดไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นเพลิงสะบัด อันนี้ก็เป็นดราก้อนวิงนะคะ จากใบชำเล็กๆน่ารัก ฟอร์มน่ารักอย่างนี้เราก็เอามาเก็บไว้นะคะ ต้นนี้ก็เป็นคลีโอพัตรา ไม้ในดวงใจของใครหลายๆคนเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นไม้ที่ไหลยาวมากๆเลยนะคะ คลีโอพัตราชอบออกหน่อที่ก้นกระถางมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นมานีนะคะ คล้ายๆกับบอนเซล แต่ว่าผิวเข้มมากๆเลยนะคะ สวยกว่า แล้วก็ลวดลายมีความคมชัดตามเส้นนะคะ อันนี้ก็หน่อของอัฟมาชานะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นณรินนะคะ เป็นลูกไม้สายพลิ้ว คล้ายๆเพลิงสะบัดนะคะ สีขาวๆ คล้ายมาดามชามนะคะ แต่ว่าเป็นลูกไม้ของอาจารย์ทวีศักดิ์นะคะ ตัวนี้เป็นบอนเซลมินินะคะอ้อขออภัยนะคะ ต้นนี้เป็นบอนเซลซิลเวอร์นะคะ ก็ชื่อก็คล้ายกันตัวก็คล้ายๆกันเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็มานีนะคะ หน่อของมานีทาวเวอร์นะคะ 1970ซูโม่นะคะ ต้นนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือนิลินนะคะ คล้ายๆบอนเซลมินิแต่ว่ามีความสวยกว่านิดหน่อยนะคะ ฟอร์มเขาก็คล้ายๆกันนะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อของสวัสดีนะคะ Tower Blue นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น Tower ตัวธรรมดานะคะ Tower Blue กับ Tower ตัวธรรมดาถ้ามองด้านบนจะเห็นนะคะว่า Tower เขาจะเป็นฟอร์มตั้งนะคะ ส่วน Tower Blue ใบเขาก็จะเข้มแล้วก็จะกลางกว่านั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะแซนปลาดาวนะคะ แต่ว่ามีความเหลืองมากไปหน่อยนะคะ แต่เขาก็เลี้ยงรอดนะคะ แต่ว่าโตช้าเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าไม้เขาก็มีแกนเขียวนะคะ 1970 ซึ่งเป็นตัวกลายนะคะ ออกด่างคล้ายๆกับด่างครีมนะคะ ตัวนี้ก็นิลินนะคะ ส่วนกลุ่มนี้ก็เป็นคอโดวาหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นภูพมรนะคะ ภูพมรจากใบชำฟอร์มสวยดีก็เลยจับมาใส่กระถางนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้ของอินโดนีเซียชำใบนะคะ ได้ไม่เหมือนต้นแม่นะคะ ก็เลยเอามาเก็บไว้เท่ๆอย่างเงี้ยนะคะอาฟมาชานะคะ จากใบชำค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคอปเปอร์โทนนะคะ หรือสำริดนั่นเอง อันนี้ก็จากใบชำนะคะ น่ารักดีก็เลยนำมาเก็บไว้นะคะ อันนี้ก็คือเจ้าพระยานะคะ ไม้ฟอร์มสวยมากๆ ซึ่งก็เป็นไม้ในกลุ่มที่มีความน่าสะสมมากเลยนะคะ ผิวเขาก็ออกขาวๆฟอร์มเป็นแผงนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแอสซิลนะคะแอสซิลก็เป็นดราก้อนวิงตัวกลายนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นส่วนตอของซามูไรนั่นเองนะคะ ต้นนี้ก็เป็น Royal Crown นะคะ ซึ่งบางคนไปเห็นแต่ Royal Crown ด่างใช่ไหมคะ พอมาเห็นเขียวก็อาจจะจำไม่ได้ว่าเขาคือ Royal Crown นั่นเองนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ Diamond Shine นะคะ ลูกไม้ไม่มีชื่อจากอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ แล้วก็พี่ๆในกลุ่มลิ้นมังกรในประเทศไทยก็เป็นคนตั้งชื่อว่า Diamond Shine นะคะ คุณปอดเป็นคนตั้งนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลันตานะคะ ไม้สวยมากๆ ลิ้นมังกรก็จะคล้ายกันหลายตัวเลยนะคะ ถ้าเด็กๆก็จะคล้ายๆกับชนินบ้างนะคะ หรือเจ้าพระยาบางทีเราก็แยกกันไม่ออกนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นลันตานะคะ บางคนก็คิดว่าเป็นมิลาโน่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ลันตาหมดเลยนะคะ ว้าว อันนั้นก็กำลังจะออกหน่อนะคะ เรายกยอดไว้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นดอริสนะคะ ดอริสไม้ที่เป็นสัญชาติเยอรมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งคนที่เขาผสมหรือ breeder เนี่ยเขาตั้งตามชื่อภรรยาเขานะคะ ที่เสียชีวิตไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคอโดวากับดาวซีไอผสมกันนะคะ ด่างเขียวเราก็เรียกว่าสโนวี่นะคะ หรือว่าด่างเหลืองแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าสโนวี่นะคะ ด่างขาวแบบนู้นนะคะ เราก็เรียกว่าสโนไวท์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ ก็มาดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้เป็นสโนไวท์นะคะ สโนไวท์อันนี้เป็นสโนวี่นะคะ ซึ่ง2ตัวนี้นะคะก็คือคอโดวาผสมกับดาวซีไอนะคะ ได้ด่างขาวแล้วก็ด่างเหลืองนะคะ ด่างขาวเรียกว่าสโนไวท์ด่างเหลืองเรียกว่าสโนวี่นะคะ เขียวๆแบบนี้นะคะ เราก็เรียกสโนวี่เช่นกันนะคะ จะได้ไม่สับสนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นขนเม่นนั่นเองนะคะ ใครยังไม่รู้จักขนเม่นนะคะ มือใหม่รู้จักกันไหมนะคะ ขนเม่นตัวนี้ก็ออกด่างขาวนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นออกด่างเหลืองนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนตอนะคะ ส่วนตอของไฮบริดอินโดนีเซียไม่มีชื่อนะคะ น้องเบลล่านี่ออกหน่อแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเขี้ยวหมูนะคะ เขี้ยวหมูด่างนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหาสวยๆยากเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฮบริดไม่มีชื่อจากอินโดนีเซียเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งสองหน่อเลยนะคะ ทั้งสองต้นเลยก็ เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ แต่ต้นหนึ่งเรายกยอดหน่อก็มาแล้วนะคะ สองหน่อนี่ก็ตัดขายไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็หน่อใหม่ของอันนี้ก็มาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ โจฮันเนสเบิร์กนะคะ สวยมาก อันนี้ก็เป็นโคนออกด่างออสเตรียนะคะ ส่วนต้นนู้นก็เป็นโจฮันนะคะ โจฮันออกด่างเหลืองนะคะ โจฮันเนสเบิร์ก เป็นชื่อเมืองของเยอรมันนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนตอของ 1970 นะคะ ก็มีหน่อแล้วแต่หน่อไม่ด่างนะคะ นี่ก็เป็น 1970 ด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลืองหมดเลยนะคะ ไม้เหล่านี้ถึงจะมีสีเหลืองแต่ก็เขาก็เลี้ยงโตนะคะ เพราะว่าเขาก็ มีแกนเขียวอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็สวยมากเลยนะคะ นี่เป็นบลูโคนนะคะ ว้าว ส่วนตัวนี้นะคะซามูไร ซามูไรดาฟนะคะ อันนี้ก็ด่างสวยมากเลย อันนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะซามูไรดาฟนะคะ ถ้าจากใบชำก็จะได้เล็กๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นซามูไรเช่นกันนะคะ รู้จักต้นไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อันนี้พิงกุยคูล่านะคะ ราชินีแห่งลิ้นมังกรนะคะ ต้นนี้ก็แทงยอดไว้นะคะ รอหน่ออยู่นะคะ ด่าง นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ด่างมากนะคะ อันนี้เป็น 1970 นะคะ 1970 ด่างขาวนะคะ สวยมากๆ ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วนะคะ ใหญ่แล้วก็ยาวมากกว่า 1 ฟุตแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น 1970 เช่นกันนะคะ แต่ว่าเป็น Silver Clone นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้อินโดนีเซียไม่มีชื่อนะคะ เป็นไฮบริดนะคะ ตอนเล็กๆเขาฟอร์มไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ต้นนี้พอโตแล้วฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบอนเซลนะคะ บอนเซลด่าง อันนี้ก็น่าจะรู้จักกันหมดแล้วนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ นี่เป็นส่วนตอของ Royal Crown นะคะ ในต้นเมื่อกี้ที่เราให้ดูนะคะ ต้นเขียวนะคะ อันนี้เป็นเขามังกรนะคะ หรือ พีฟิสเตอรี่นั่นเองนะคะ เขามังกร อันนี้ก็เป็นสวัสดีนะคะ เป็นสวัสดีต้นเล็กนะคะ มาก้านะคะ ฟอร์มเริ่มเข้าแล้วนะคะ เริ่มสูงแล้วนะคะ ให้หน่อแล้วด้วย มาก้านี่ถ้ายอดเขายังไม่ตันนะคะ เรา ตัดหน่อเขาออกยอดเขาก็สามารถเดินต่อสูงขึ้นอีกได้นะคะ อันนี้ก็เป็นมณีทาวเวอร์นะคะ มณีทาวเวอร์นี่ก็สูงแล้วนะคะ อันนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งให้มานะคะ มณีทาวเวอร์ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ก็เป็นไฮบริดอินโดนีเซียไม่มีชื่อเช่นกันนะคะ มีความขาวแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ สังเกตนะคะว่าด้านซ้ายนะคะ เขาก็จะมีกาบด่างเหลืองนะคะ ส่วนด้านขวาเขาก็จะเป็นกาบที่ด่างขาวนะคะ มีสองสีเลยนะคะ ต้นนี้ก็ชื่อว่าบลูกิลนะคะ บลูกิลนะคะ แต่ว่าด่างน้อยนะคะ หน่อก็มาแล้วนะคะ หน่อก็ด่างนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เก็บไว้ศึกษานะคะ อันนี้เป็น arborescens นะคะ ต้นนี้เป็นเขียวนะคะ ต้นด่างอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็เก็บไว้ศึกษาเช่นกันนะคะ arborescens นะคะ อันนี้ก็เป็นบอนเซลนะคะ น่าจะเป็นตัวกลายออกคล้ายๆ devil นะคะ ก็บอนเซลเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นคอโดวาเขียวนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นไม้เขียวเราก็เก็บสะสมไว้นะคะ เพื่อเอาไว้ศึกษานะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้สีขาวก็ไม่ทราบชื่อนะคะ อันนี้เป็นกาเบรียล่านะคะ สวยมาก กาเบรียล่าเป็นรู้สึกว่าจะเป็นชื่อของนกนะคะ อันนี้ก็เป็นสีขาวนะคะ สวยมาก มีด่างเหลืองด้วยนะคะ แต่ว่า เรายังไม่ได้เก็บมาไว้นะคะ เคยมีแล้วก็รู้สึกว่าจะแบ่งให้พี่ท่านหนึ่งไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้หามาเพิ่มเลยนะคะ อันนี้เป็นกาเบรียล่านะคะ ด่างขาวสวยมากๆ กลีบนี่แบบว่าเหมือนดอกบัวเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นมาก้านะคะ เล็กๆ Royal Crown นะคะ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้เช่นกันนะคะ ไม่ทราบชื่อว่าเป็นลูกไม้ชื่ออะไรนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นน้องเบลล่านั่นเองนะคะ สวยมากเลย เบลล่าจะสวยมากนะคะ โคลนนี้เป็นโคลนอินโดนีเซียนะคะนำเข้ามาโดยพี่ตุ้มซอยช้างนั่นเองนะคะ ที่เรารู้จักเป็นพี่ใหญ่ในวงการนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเบลล่านะคะ ก็เป็นโจฮันเนสเบิร์กนะคะ อันนี้ก็เป็น 1970 ตัวกลายเหมือนกันนะคะ สักครู่นี้ก็ออกกลายด่างครีมนะคะ อันนี้ก็ออกจากขาวๆนิดๆ แต่ว่าก็ยังมีความเป็นสีครีมอยู่นั่นเองนะคะ อ้าวให้ดูนะคะ อันนี้เป็นซามูไรนะคะ ซามูไรเยเมนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่ก็เป็นลูกไม้ที่ยังไม่มีชื่อเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือลิ้นมังกรหมดเลยนะคะ ซึ่งบางคนก็ไม่ทราบนะคะ ว่าโอ้โห ลิ้นมังกรเนี่ยมันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มีหลายสายพันธุ์ขนาดนี้เลยเหรอ นึกว่ามันมีแค่ตามรั้วบ้าน แล้วก็เป็นพวกว่านงาช้างเหมือนที่เราเห็นกันนั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วลิ้นมังกรนี่มีมากมายหลายร้อยสายพันธุ์เลยนะคะ ซึ่งก็มีถิ่นกำเนิดนะคะ แถวแถวแอฟริกานะคะ แล้วก็มีอยู่แทบทุกทวีปทั่วโลกเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นจักรพรรดินะคะ จักรพรรดินี่เป็น ลิ้นมังกรตระกูลดั้งเดิมเลยนะคะ ก่อนที่เขาจะมาผสมเป็นลูกไม้ใหม่ๆนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็น Silver Crown นะคะ สวยมากเลย ต้นนี้เป็น Silver Crown หรือมงกุฎเงินนั่นเองนะคะ ต้นนี้เราก็ไม่ได้ยกยอดเขานะคะ เราจะดูว่าเขาโตไปแล้วฟอร์มเขาจะไปขนาดไหนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเพลิงสะบัดนะคะ เพลิงสะบัดต้นนี้ไม่ได้ด่างนะคะ แต่ว่าความสวยนี่ก็ไม่แพ้ด่างเลยนะคะ หน่อมาแล้วนะคะ ตัดออกไป2หน่อแล้ว อันนี้ก็เป็น หน่อที่ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็มีขึ้นที่ยอดด้วยนะคะ อันนี้เราก็ตัด ยอดเขาซึ่งขออภัยนะคะ เราตัดดอกเข้าไปนะคะ ก้านดอกแล้ว หน่อเขาก็มาเกิดที่ยอดอีกนะคะ ก็เป็นความแปลกของลิ้นมังกรนะคะ อันนี้เป็นดาวซีไอนะคะ ดาวซีไอต้นนี้ก็ รับมาจากพี่เอ็ดดี้นะคะ อันนี้ก็คอโดว่าเขียวนะคะ ก็เก็บไว้ศึกษากันนะคะ ไม้เขียวก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ ส่วนเหล่านี้ก็เป็นกลุ่มใบชำนะคะ มีพวกทาวเวอร์ พวกร็อกแมน พวกนี้ลิน พวกนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นพาโกด้านะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูต้นอื่นๆกันนะคะ ว่ามีต้นไหนอีกนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสวัสดีนะคะ สวยมากต้นนี้นะคะ เป็นแผงสวยมากๆเลย แต่ว่า เราก็ไม่ได้ยกยอดเขานะคะ เราจะดูว่าฟอร์มเขาจะไปสุดแค่ไหนนะคะ ดอกก็ยังไม่มานะคะ ต้นนี้ก็คิสมาโยนะคะ อันนี้ก็เราก็ทั้งยกยอดทั้งตัดใบไปชำนะคะ เขาก็ยังสามารถมียอดต่อมีใบต่อขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาฟอร์มสูงๆกว่านี้ เราก็จะทำการยกยอดเพื่อรักษาฟอร์มเขาให้สวยนะคะ อีกทอดหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นมาฟิงก้า SP นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น มาโครฟิลล่านะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น2โคลนเลย อันนี้ก็เป็น ES 849นะคะ ตอเขาก็จะแบบว่าโทรมๆหน่อยนะคะ กลุ่มนี้ก็เป็นแอสซิลนะคะ ลิ้นมังกรแอสซิลซึ่งกลายพันธุ์จากการชำใบ ของดราก้อนวิงนั่นเองนะคะ โดยคุณสุภาพเป็นผู้ชำได้นั่นเองนะคะ ดังที่ได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น Super Pink Bat นะคะ ว้าว สวยมากเลย อันนี้ก็ให้หน่อเยอะแล้วนะคะ ให้หน่อหลายหน่อแล้วนะคะ มีแต่หน่อด่างสวยทั้งนั้นเลย Super Pink Bat นะคะ ต้นนี้ก็เพื่อนชาวต่างชาติให้มานะคะ เป็น R979 นะคะ ตัวใหญ่เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ นี่นะคะ R979 ด่างนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะคะว่าลูกเขาออกมาจะด่างไหมนะคะ หน่อใหญ่มากๆเลยต้องขอบคุณชาวต่างชาติท่านนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นมิตรภาพดีๆนะคะ ในกลุ่มของลิ้นมังกรนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นซุปเปอร์โคลนนะคะ แล้วก็มีความด่างด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ชัดมากนะคะ แต่ว่าลูกเขาออกมาส่วนใหญ่ก็ติดด่างหมดเลยนะคะซุปเปอร์โคลนนะคะซุปเปอร์โคลนต้นนี้ก็ค่อนข้างหายากนะคะ อันนี้ก็เป็น เตลล่านะคะ คุณวชิระชูจันทร์ให้มานะคะ ให้มาเป็นที่ระทึกนะคะ สวยมาก ออกหน่อให้หน่อหลายหน่อแล้วนะคะ ด่างสวยทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวถ้าออกมาอีกเราก็กะว่าเราจะเอาไว้เป็นฟอร์มกอแล้วนะคะ นี่หน่อของเขาที่เราแยกออกมานะคะสเตลล่านะคะ สวยมากๆเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นปลาดาวเขียวนะคะ เก็บไว้ศึกษานะคะว่ารูปทรงเป็นแบบนี้นะคะ แซนปลาดาวนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นโรริด้านั่นเองนะคะ ต้นนี้ก็ออกด่าง two-tone นะคะ โรริด้าด่างสวยก็ไม่ค่อยได้เก็บไว้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะมาขอซื้อบางทีก็ใจอ่อนนะคะ แล้วก็แบ่งให้ไปนะคะ เหล่านี้ก็เป็นใบชำโรริด้าหมดเลยนะคะ ใบเขาชำได้นะคะ อันนี้ก็เห็นไหมนะคะ เราก็ได้หน่อด่างด้วยนะคะ เอาโรลิด้าเขียวนะคะ ที่เป็นเชื้อด่างมาชำนะคะ ก็ได้หน่อด่างด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยมาก น้องกำลังน่ารักเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสำริดเขียวนะคะสำริดเขียวก็คล้ายๆกับสำริด ที่เป็นตัว Coppertone ตัวธรรมดานะคะ แต่ว่าใบเขาจะบางมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความอ่อนกว่านะคะ อันนี้ก็ดราก้อนเจดนะคะ ก็เพิ่งรับมาเช่นเดียวกันนะคะ ต้นนี้ก็เป็นฮูมิฟอร่านะคะ เราได้ทำการยกยอดเขานั่นเองนะคะ แล้วเขาก็ให้หน่อด้วย รู้สึกว่าจะเป็นหน่อด่างด้วยนะคะ ฮูมิฟอร่าก็ค่อนข้างหายากเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็พันเพชรนะคะ ลูกไม้อาจารย์ทวีศักดิ์นั่นเองนะคะ เราก็เก็บไว้อยู่หลายหน่อเหมือนกันนะคะ สำหรับพันเพชรต้นนี้นะคะดราก้อนวิงนะคะ ครีบวาฬก็มีเหมือนกันนะคะ ถึงจะแบบสภาพเหมือนโดนระเบิดไปบ้างนะคะ ก็เก็บไว้ก็สวยดีนะคะ หน่อนี้ก็ออกมาแปลกๆนะคะ สวยดีค่ะ ครีบวาฬ บอนเซลเชื้อด่างก็ให้หน่อด่างทั้งสองหน่อเลยนะคะ สมกับคำว่าเชื้อด่างจริงๆเลย ต้องขอบคุณบอนเซลต้นนี้ด้วยนะคะ Coppertone นะคะ Coppertone แล้วก็ออกหน่อด่างด้วยนะคะ นี่ก็ Coppertone เช่นกันนะคะ Coppertone หมดเลยนะคะ อันนี้ Black Rose นะคะ ใครจะไปคิดนะคะว่าลิ้นมังกรจะมีเยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็ชื่อว่า Black Rose นะคะ กลุ่มนี้เป็น Black Rose หมดเลย กุหลาบดำนั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นขนเม่นนะคะ ยาวมากๆเลยนะคะ สูงมากๆเลย หน่อทั่วไปก็หน่อเล็กๆเองนะคะ อันนี้ก็สูงมากๆแล้วนะคะ ขนเม่นถ้าเราไม่ตั้งเขาไว้งี้เขาก็จะเลื้อยนะคะ นี่เราก็เลยเอามาพิงไว้นั่นเองนะคะ ส่วนทั้งหมดนี้ก็เป็นมาก้าหมดเลยนะคะ ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะคะสำหรับมาก้านะคะ ขยายพันธุ์ง่ายนะคะมาก้า เหล่านี้ก็เป็น Silver Blue นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ลืมไปเลยนะคะ กล้วยอ้วนนั่นเองนะคะ ซึ่งมีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ถามว่าต้นอะไรทำไมอ้วนจัง คำตอบก็คือ Banana Fat หรือกล้วยอ้วนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเฟิร์นสะบัดนะคะ 1970 Silver ที่เรายกยอดไปนะคะ ก็วันนี้ก็นำมาให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักไม้ทุกตัวนะคะ หรือว่าใครที่อยากมาเลี้ยงลิ้นมังกรนะคะแล้วก็สงสัยว่ามันมีลิ้นมังกรสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ ก็เข้ามาศึกษาเข้ามาดูฟอร์ม ดูทรง ดูลวดลายดูสีได้นะคะ ที่ ช่องของบ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตรนะคะ เราก็จะพยายามลงไว้นะคะ เพื่อให้มือใหม่ได้เข้ามาศึกษานะคะ วันนี้ก็นำไม้สะสมมาให้ดูนะคะ ว่าที่สวนเนี่ยมีไม้สะสมอะไรไว้บ้างนะคะ ถ้าใครสงสัยไม้ตัวไหนนะคะ ก็สามารถ inbox หรือคอมเมนต์สอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ